มาถึงเจอรองควงเลย
เฮ้ย
อ๋อ เจอรองยาวพูดผิดเจอรองยาว
มาแล้วมินเข้ามาเลย
เปิดปิดก็เปิดมีระวัง
มีตรงนู้นอีกตรงนู้นอีก
เจ็บ เจ็บมา
นายบุกไปเลยนายบุกไปเลยมันเจ็บแล้วเฮ้ยเอาอะไรของมันวะอะไรของเพื่อนวะ
มันเจ็บแล้วใช่ไหม
ใช่
มาดูกันนะคะเพื่อน
ไหนวะ
เพื่อนเจ็บแล้วน้องมิน
โอ้ยมันอยู่หลังมันอยู่หลังเรา โอ้ยมันอยู่หลังเรา โอ้ยมันอยู่หลังเรา
เฮ้ยมินมินมิน
มันอยู่ที่เรา
นั่นนะ
ไปเรื่องไปเรื่อง
ไป
มันอยู่ที่เราแล้วมันมีสองยางมันมีสองยาง สวยสวย
ไปชุบเพื่อนก่อนมินจะไม่มีไอ้วอ
นายอยู่นอกไอ้นี่ไว้
สวย สวยสวยนายสวยสวย
ระวังข้างแดงระวังข้างแดง
นายอย่าออกมา นาย
เอาแนวลงใช่ไหม
เรามีแล้ว
อ๋อ
นายรู้ไหมเรารัดเพื่อนทุกคิวเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เรารัดเบอร์3ทุกคิวเลยเราไป
รัดไกลนะระเบิดรามือ
เบอร์3เราขอโทษ
ไม่เป็นไรเบอร์สามบอกเบอร์หนึ่งหน่อยว่าไม่เป็นไร
ถ้าเขาโกรธอ่ะ
เบอร์สามบอกเบอร์หนึ่งหน่อยว่าไม่เป็นไร
อย่าเดี๋ยวเขาด่า
เดี๋ยวเบอร์สามนี่คือคำสั่งของนาย
เพื่อนในหัว
ขอบคุณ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 มากเลยขอบคุณมากเลยเบอร์สาม
เรือว่าคนหนึ่งลูก เรือ400นายตายได้คนเดียวนะ
เฮ้ยมีตัว
มีตัวทีดา
ตรงนี้มิน
อย่าไปกลัวไอ้น้อง
เออยิงไปเลยดา
นาช่องยาวช่องยาวอย่าบืนนันชัด
ไม่เอาไปนั่นชาร์จแล้ว
ไปดาดาไปช่วยดาก่อน
มินมาเลยดิ
น่ารัก น่ารักเดมินรอให้น่ารักครับออมน้องเลย
เนี่ยได้ไหม
ไม่
ไหนอะดา
นั่นน่ะอยู่ล่างนั่นน่ะ
ลังนะ
ข้างล่างเลย
ยิงเลยมิน
นาดามาแล้ว
เฮ้ยมันมีอยู่ตรงนี้
อ๋อมีคน
เฮ้ยมันมีต้องตัว มีระวังข้างด้วยมีต้องตัวนะเว้ย
โอ้ยเออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ลำตัวหนึ่ง
หินมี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 
ถึงมีตัว
จุ๊บก่อน
จุบก่อน หินมีตัวระวังนะ
โอเคโอเค
นี่จากกอกแก้วอะ
มินข
มันเนี่ย
ออย่าที่
ตายยังอ่ะเพื่อน
ขออย่ากองนึง
อย่า
เอาไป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  เอากี่กองเอากี่กอง
เอากองเดียวก็ได้
เอาไปตั้งซ่องกองไปก่อนเลย
เอาไป
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ปั๊มดาวก่อน
อ๋อ สวยสวยสวยเพื่อนสวย
ล้มยังอ่ะ
แล้วมันตายแล้วเพื่อนยิงมันตายแล้ว
บอกเบอร์3เปิดใหม่
เบอร์สามตั้นแต่เดี๋ยวถ้านายตายเราไม่ชุบนะนายต้องเปิดไมค์ด้วย
ตัวเดียวตัวเดียว
ข้อตรวจเบอร์3อะไรไงเธอ
พ่อตรวจทำไมอ่ะ
ได้เบอร์ 3
นายว่าบองอยู่ไหนนี่เราว่าน่าอยู่โรงสี
นายมีคนยุบมีคนยุบ
ไหน
ที่ไหนที่ไหนตรงนี้เหรอ
ที่15 ที่15
อ๋อ ที่ผมกินเนาะไปเลยไปเลยมาเร็วมาเร็วเราไปกันดีกว่า
โอ้พี่โคตรช้าเลยเหมือนเต่าเลย
โอ๊ย
ทำไมมันเหมือนเต่าขนาดนี้อ่ะ
อุ้ยมันได้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ยิงเลย
เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ที่มันวิ่งออกมันน่าจะรู้ว่าเรามามั้ง
ไม่เอาแล้วมีดอะไม่เอาแล้ว เอา
มีตัวมาเลยมีตัวเชือกเลย
ทำไมไม่เอา เอาทำไมไม่เอาออกอ่ะ
มีหลายที่นะจ๊ะ
มาเข้า53แล้ว
สวยสวย
เจ้าต้องมีตัว
ต่อเลยต่อเลย
มีเลย
อยู่บนเขาอ่ะน่าจะมีมันก็ลงบานจริงลงมา เพื่อนโดนตรงไหน
อยู่ไหน อ๋อในนี้ในนี้
วิดเอส23 22
เอาเลย
รอวิ่งเลยแต่ไม่มีชิป
นาดา
ไม่มีชิป
มีชีพ
ไหนอ่ะ อ๋อเออได้แหละได้แหละ
นาดาติงกับสเนห์ด้วย
ได้ถึงไงแล้ว เพื่อนอย่าบัง
เนี่ยยาเยอะๆตรงนี้
อ๋อไอเด็กที่ไหนร้องวะ เด็กที่ไหนร้องอ่ะ
ออกก่อนเลยออกก่อนเลยเดี๋ยวมันชุบไปเดี๋ยวเปิดมา
เด็กเราเด็กเรา
เด็ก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  มีปืนไหมวิดเอส11เองอ่ะ
เอามีใครยุบอ่ะมีคนยุบมัน
ไม่มี
ไปไหนเอาต่อเดีย
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
ยิงเลย
บนเขากำลังวิ่งมา
มีคนหนึ่งที่ที่เรามีคนหนึ่งที่
ไหนตรงไหน
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
เพื่อนนี่ก่อน
มันกำลังไปที่มันกำลังไปที่แม่
ฮะ
จริงเหรอ
พวกมันกำลังไปที่มันเหนียวมันเดินไปฆ่าพวกนายเลย
อ๋อเออเห็นแล้ว
หนึ่งที่หนึ่งที่
ไปที่ไอ้นั่นก่อนดีกว่า นายมาช่วยคนมาช่วยเพื่อนก่อน
เราจะเตะเราจะเตะ
อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว
เราไม่กลัวหรอกแต่เราจะเตะนี่เราต้องบ่มเลือดก่อน
เออ นายไม่กลัว นายได้ยิงสกัดได้แล้ว
เฮ้ย ที่เรามีตัวที่เรา
มิ้นนางด้วย ระวังเข้าบ้านก่อนดิ
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
เข้าก่อนมิ้นขึ้นวง
ที่เรามีตัว
เฮ้ย
ไปดีกว่า
เพื่อนโดนอีกแล้ว
นายช่วยด้วย นายช่วย
มิ้นขึ้น
ที่เรามีตัวที่เรามีตัว
เขาก่อน ปีนขึ้นเขาไปเลย
ล้อมแล้วนี่
อ๋อที่เรามีตัว ที่เรามีตัวเฮ้ยมันยุบมาแล้วยุบมาแล้ว
เฮ้ยมีรถ
มี รถมามีรถมา
โอ้ ยจะตายไหมวะ
มีรถมามีรถมา
ที่เรามีเหรียญ200ที่เรามีเหรียญ200
เรามี1,700เดี๋ยวเราไปชุบ
เอาไหมเอาไหม จุบเลยตรงนั้นแหละ
ชุบตรงนี้ไม่ได้ ชุบตรงนี้ไม่ได้
โอ้ my god
จุบเลยจุบเลยขอบคุณขอบคุณ
ด้วยหน่อยด้วยหน่อย
ชุบนี้ไม่ได้ลูก
จุบเลย
เอ้า
สวยสวยขอบคุณ
แป๊บนึงแป๊บนึงเราต้องชุบตู้อ่ะเราต้องชุบตู้
เนี่ยห้ารถห้ารถมินห้ารถห้ารถ
นู่นน่ะรถนายเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราเอารถก่อน
เบอร์นั้นจุบมาได้เบอร์นั้นมานี่จุบหน่อย
มีตรงนี้เพื่อนตายนี่
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปหน้าด่านมันกับมินก่อน
ขอบคุณ
ดามามิน
ตรงนี้เพื่อนตายไม่ใช่เหรอ
โอ้นะ
มากับมินก่อน
ดามากับมินก่อนเร็วดามาเร็ว
ไปเลยไปเลย
ไปกูเลยมิน
เดี๋ยวเราชุบเบอร์4ก่อนนะแล้วก็ไปเบอร์3ปั๊บมันเลี้ยวยากอ่ะอยู่บนเนินเลี้ยวยาก ชุบหน่อยวะ
นั่นน่ะ ข้างหน้า
ข้างบน
โหนตรงโหนสลิงนี้ขึ้นไปอ่ะ
มามันขับรถขึ้นไปได้
ถ้าขึ้นไม่ได้
นั่นน่ะไม่เนินหรือว่า
แต่เพื่อระวังตัวก่อนนะก่อนลงอ่ะเช็คคนก่อน
รถมันสะบัดอ่ะ
เช็คคน
ลงลงลง
เช็คคนก่อนนะ
กดได้แล้ว
โอเคโอเคไม่โอเคขอบคุณ มียาอยู่มียาอยู่อ่ะเดี๋ยวมาเอายาเลยมาเอายาเลย
เคเจ็ดว่า
เอาไว้บอกก่อนแป๊บนึงโอเค
โอ้นายโคตรตึงเลยนะมีเคเจ็ดด้วย
เออโอเคโอเค นายลงพยีนกถึงไหมอ่ะ
ไม่ ดาวเข็ม
นายอย่าลงบนนี้อย่าลงบนนี้อย่าลงอย่าลงอย่าลง
เฮ้ย
นายอย่าลง
มีบิ๊กฟุต
เฮ้ยมาช่วยเฮ้ยพาเราไปด้วยพาเราไปด้วย
ช่วยด้วยมินมีบิ๊กฟุตมา
ไป
ขึ้นรถขึ้นรถมาขึ้นรถมินนี่
รถมินอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มิน
นายดาเข้าบ้าน
เอารถมาได้ก่อน
โอ้มีตัว
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน
มิน มินนี่ก่อนไปเอารถ
ดูว่า
โอ้โห
มันมาเลย
รถบิ๊กฟุต
มันมาเลยมิน
มันไม่ตายวะ
ดีแล้วจ้า
คือขับรถนี้เลย
มาขับรถไปฟุ้นก่อน
รถบิ๊กฟุตเลยบิ๊กฟุต
มาขโมยบิ๊กฟุตยังอ่ะ
บ้านเราไม่ขโมยบิ๊กฟุตที่เรามากับรถมอเตอร์ไซค์นี่เราฟัง
มินขึ้นรถมา
ไปด่านนี้ก่อนได้นี้ไปก่อน
ของ
ไปเร็ว
มาขับรถแล้วก็หนีเลย
ไม่ทางไหนอะผัดไปไม่ทาง
โอ้ย โอ้ มันไม่รู้เราอีกแล้วมันตุยเราอีกแล้วอ่ะ
มาที่เรานะตัวเดียว
ตรงไหนมีตัวแล้วไหมมิน
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนายขอบคุณ
มาที่เรานะมีศพอยู่
ไปเก็บครับก่อนด่านแล้วมาด่านแล้วมาด่านแล้วมาจะมิน
เรารู้แล้วเราอยู่ตรงไหน
มินเก็บซ่องซับนี้ก่อน
ได้อะเก็บศพ
ไอ้วอเยอะไอ้วอเยอะ
เออเก็บไป
นามาที่นี่มาที่เรามาที่เรา โอ้นายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปรับนะ
ได้คิวได้ไหมหรอก
นายเดี๋ยวเราไปรับเดี๋ยวเราไปรับ
ไม่ได้คิวที่
นายมาที่เรามาที่เรา
ด้านล่างมีตัวด้านล่างมีตัว
ได้อยู่ในบ้านไป
นายมาที่เรามาที่เรา
ในบ้านไปตัว
นายมาที่เรามาเอาของที่เรา
โหเลยตั้ง20 ตัว
นายมาที่เรามาที่เรา
คงแค่นี้เอง
โอเคโอเค
เราอยู่ข้างหลัง นายขึ้นเลยขึ้นเลยไปเอาของเอา
เอา
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไป
มาเร็ว ไปนายมาเร็วเพื่อนขึ้นรถเลยเนี่ย
มิน
มินช่วยด้วยอุ้ยลาม
มินขึ้นรถมินอย่าลงอย่าลงมินขึ้นรถก่อนมินขึ้นรถก่อน
อุ้ย
คนนี้นี่มันอยู่วิ่ง โอ้ยมันยิงหัวเรา
มินไปรถไปก่อนไปก่อน ขึ้นรถไปก่อน
ไปมากทำไมถึง
เพื่อนไปก่อนไปก่อนหนีก่อนเพื่อนไปหนีก่อน
ว้า
ไปก่อน
มีคนมีคนเพื่อนนี้
ว้าย
ดาขึ้นรถไปหลบเดินรถนี่ไปก่อน ดาชุบได้ไหมดา
วันก็ขอ
ชุบวะชุบได้ชุบได้ชุบได้
เบบี
มีน้ำข้างนอกไปนะจะชุบ
เออ
เอง
ดาไปชุบก่อน
วันก็รอเบบี
ชุบก่อนเร็ว
ว้าย
ขอบคุณที่จุ๊บขอบคุณที่จุ๊บ
มีในตัวนี้มีสามเลยมีสามเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายกูร้องอย่าตาย
ถ้าชุบไม่ชุบไม่ทันเลย
อะไรที่สามที่สี่ก่อนก็ได้
ชุบไม่นานมันอยู่อะไรบ้านเลย
อ้าว
ได้อยู่นี่เลยที่ตัวเอง